เอาแล้ว
น้องๆคนไหนไม่เข้าใจสินค้าผลิตภัณฑ์เนี่ยถามพี่ๆได้เลยนะคะ
ดูหน้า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 นางแบบนี่หนักใจมากเลยอะ
ถามได้ เรามีพี่เลี้ยง น้องน้องแม็กคะถ่าย before ไหม ถ่าย before ไหม
แล้วแต่จะ
อ่ะถ่ายได้เลยถ่ายได้เลย before after ถ่ายได้เลยนะคะถ่ายได้เลย ค่ะ before เดี๋ยวค่ะน้องโฟกัสได้ชุดแปลงหรือยังคะ ได้ชุดแปลงแล้วนะครบแล้วนะครบแล้วเดี๋ยวถ่าย before ก่อน อ่า before ก่อนอย่าเพิ่งลงนะคะ พร้อมไหมคะ อ่า
แป๊บนึงเปิดนับสามหนึ่งสองสามแป๊บนึงเช็คแสงหน่อยโอเคดีหนึ่งสองสาม อ่ะคู่ต่อไป
คุณน้องคุณน้องแม็กดูเครียด
โอเคครับพร้อมหนึ่งสองสามอีกทีนะหนึ่งสองสามโอเคครับ
อ่าคุณน้องคุณโบ๊ทค่ะ
ครับหนึ่งสองสามอีกใบนะหนึ่งสองสาม อ่ามาคู่สุดท้าย
ท้าย
ครับ
ยังค่ะยังค่ะ อ่า พร้อมแล้วนะคะสิบห้านาทีจับนาฬิกาด้วยนะคะสิบห้านาทีหมดเวลาทุกคนจะต้องวางอุปกรณ์ทุกอย่างในการแข่งขันพร้อมแล้วนะคะ ยัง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  เฮ้ยเลยวะเฮ้ยเลยวะ อ้าวพร้อมแล้วห้า สี่สามสอง หนึ่งเริ่มค่ะ
มือมือมือไม้นี่ นี่
ผ่านไปแล้วห้านาที เอ้ยก็ไวไป เทคนิคพิเศษนะคะนิ้วที่ใช้ในการแต่งหน้าควรที่จะใช้นิ้วกลางแล้วก็นิ้วนางไม่ควรใช้นิ้วชี้นะคะน้องโบ๊ท ตอนนี้เราคิดว่าทุกๆคนกำลังจะเป็นเจ้าสาวนะคะแล้วก็อยู่ใน Wedding Studio ที่มี เอ เอฟ เป็นเจ้าของร้าน รับงานน้องเบนรับงานนะคะรับงานแต่งหน้าเจ้าสาวไว้หนึ่งหน้า มีเวลาสิบห้านาทีเจ้าสาวต้องเข้าหอ น้องแม็กท่าได้นะคะ สิบห้านาทีห้านาที อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ด้านนี้ลำเอียงค่ะด้านนี้ลำเอียงค่ะน้องแม็กค่ะหยุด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 พอได้แล้วค่ะสอนค่ะสอนค่ะพอค่ะพอค่ะโอเคค่ะประมาณนี้นะคะ
ดูเบนซ์เนี่ยเบนซ์แต่งเสื้อด้วย
อย่านะคะ อย่ามอง อย่ามองข้ามความสามารถของน้องโฟกัสนะคะ
นี่
เทคนิคการกรีดตาขั้นเทพของน้องเบน กรีดแบบหวานปนเซ็กซี่ แล้วก็หรู เอาทั้งสามลุคในตาเดียวกัน นี่ค่ะ ขีดชนหางคิ้วเลย เป็นไงอันนี้แต่งหน้าเจ้าสาวนะคะ ไม่ใช่แต่งหน้าเอ่อยักษ์
โอ้ย เบนถึงขมับแล้ว
อย่าลืมนะคะ เวลามันไม่หยุดนิ่งนะ ผ่านไปแล้วสามนาที นี่เรามีการปกปิดเฉพาะจุด
มาให้สุดเลย
ผ่านไปแล้วห้านาที โอ้โหไวเหมือนโกหก
ปัดแก้มปัดแก้ม
เหลืออีกสิบนาทีนะคะ อยากได้เลยนะคะ
ปัดแก้มปัดแก้ม
คอนซีลเลอร์ อืม เดี๋ยวพี่จอยหาให้ น้องโบ๊ทอยากได้คอนซีลเลอร์ อันนี้ค่ะ คอนซีลเลอร์ นี่ค่ะ คอนซีลเลอร์นะคะ อะไรคะ แป้งฝุ่นหาย ใครขโมยแป้งฝุ่น อ่ะ อันนี้แหละค่ะ ใช่ค่ะ เอาออกมายังไม่ได้แกะ กรีดตา พี่ว่า พี่ว่าไม่ใช่การกรีดตาโหลแล้วล่ะ อันนี้กรีดตาแนว smoky eye แล้วล่ะ โอ้โห ลากไปถึงท้องคิ้วเลย
ไม่ใช่ล็อกไทยแล้วแหละ
อันนี้ใช่ร่างของคิมอยู่แล้ว
น้องแม็กค่อยๆบรรจงนะคะ
โอ้ยสงสัยแม็กจะได้แต่รองพื้น เน้น หน้าใสอย่างเดียวเลยหืม อุ้ยเนียนมากเลยอะ
สวยมากค่ะ ค่ะ อันนี้ อันนี้กลัวลูกค้าหนีค่ะ ล็อกหัวไว้เลย
ไหนก็ได้ไล่ได้สี่ส่วน
สวยงาม ไหนคะ แฟนคลับยัง
ไปเผา
อันนี้แปรงน่าจะเป็นแปรงคิ้ว
ไล่ขอบออก
เราโฟกัสไปทางปากแล้วนะคะ ตอนนี้ผ่านไปกี่นาทีแล้วคะ
ไม่งั้นจะเลย
ผ่านไปแล้วครึ่งทางนะคะ แปด นาที เหลือเวลาในการแข่งขันอีก เจ็ด นาที ไวไหมคะ
เดี๋ยว ต้องหมุนหมุน
วันนี้บ้านเบนไม่ต้องไปทำจมูกแล้ว เพราะว่า เป็นเฉดให้แบบว่าได้หน้านี่แบบดั้งนี่มาเต็มอ่ะ
ทำอะไรเนี่ย
ค่ะ เป็นการแต่งหน้าสไตล์แฟนซี สงสาร สงสาร หาอะไรคะน้องแม็กซ์ที่ทาตาใช่ไหมคะ โอเค ที่ไร ที่เฉดจมูกใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ อ่า เป็นโทนสีด้านนี่ค่ะ ใช่เลย จะเอาเข้มมากไม่ใช่ค่ะ นิ้วเลยค่ะนิ้วนิ้วค่ะถ้าไม่ใช่นิ้วใช้แปรงนี้ก็ได้ค่ะ น้องรถงานคิ้วต้องมาค่ะ อะไรไม่ชัดเราขอคิ้วชัดไปก่อน ไหนคะ ไหนไหนไหนขอดูดั้งหน่อย โอ้โห เนี่ย ต้องให้แปรงก็ได้ค่ะเอาแปรงในในนี้ก็ได้ค่ะ ไหนคะ ปากปากปากถูกแล้วค่ะ ปากถูกแล้ว